สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ท่านกำลังรับชมเอา อะไรวะ เฮ้ย นะฮะ เราอยู่กับเกมซูโม่นะฮะซูโม่ เดี๋ยวอ่านแป๊บ ซูโม่แหละเออเกมซูโม่ นะครับวันนี้เราจะมาเล่นโอเค โอเค ก่อนที่จะเล่นเราเดี๋ยวเราไปเลือกด่านนะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไม เออ ด่านไหนดีเอ่ย เอาด่านนี้แล้วกัน กระไดกระได กระได โอเค one three
ตรง
เดี๋ยวเขาปิดเสียงก่อนนะฮะ
นี่ฉัน
เอา <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรก็ตายแล้วดูเฮ้ยอย่าอย่าอย่าอู้ อื้อ แอก เอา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 ล่วงล่วงเอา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 จะตีลังเอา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 ล่วงโล นี่โคตรน่าสงสารโอเค ยังไม่ทำอะไรแด่เออ เออเอออุ้ยเอ้ยระวังโอ้เฮ้อโอ้โหเจ็บ โอ้ทำไมเกมนี้มัน เอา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 ตกตกกลิ้งกลิ้งเอาอย่าทับกันนะเฮ้ยเออ เออโอ้โหเอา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 นู่นจะเต้นบีบอยกันเลย คราวนี้เราจะไปหามันยังไง ไป ไป ผักนี้ ไปแล้ว เออไปแล้ว ไปลองมาเล่นคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะฮะ วันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปิดสิ